สวัสดีค่ะทุกคนยังอยู่กับ Apinews นะจ๊ะวันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าปี 2021 เพิ่งผ่านไปแวบๆนี่เองนะคะตอนนี้ 2022 ซะแล้วเห็นไหมแอดก็เกือบลืมแล้วก็ของบ้านเราก็ 2565 แล้วนะคะทุกคนก็อยากจะเล่าย้อนกลับไปนิดนึงนะคะว่าเมื่อปี 2021 เนี่ย Lisa ได้เปลี่ยนแปลงหรือว่าแหมแอบไปกำหนดชะตาชีวิตใครบ้างนะคะ ซึ่งน้องก็กลายเป็นกำหนดชะตาชีวิตคนอื่นแบบที่ตัวเองก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน แล้วก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยมันจะ impact ขนาดนี้นะคะ ก็ต้องเล่าย้อนนิดนึง เพราะว่าต้องบอกว่าสาวเท่คนนี้เนี่ยแหมพูดถึง Lisa ไม่ได้เลย หรือว่าถ้าสื่อแบบเอาไมค์ไปจ่อทีไรเนี่ยจะต้องพูดถึงเต้าลิสของเราทุกครั้งจริงๆหลายคนบอกแอดพูดขนาดนี้รู้แล้วนะคะ นั่นก็คือ destinyroger นั่นเองค่ะ สาวเท่เขาก็พูดถึงสาวเท่ด้วยกันนะคะ
One of the members, her name is Lisa. She did a video dancing to Tomboy. So once Lisa did that,
ซึ่งถ้าเกิดว่าใครตามอยู่ก็จะรู้เนาะว่าเมื่อปีที่แล้วค่ะ 2021 เนี่ย โอ้โห น้องสร้างกระแสบูมมาเยอะมาก หนึ่งในนั้นก็คือการเอาเพลงของ destinyroger หรือว่าเพลงชื่อ tomboy นี่แหละ มาเต้นใน Lily Film ของตัวเองนะคะ ทำเป็นแบบว่าภาพยนตร์ แบบว่าจัดฉากอลังการมาก เป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็แบบเต้นมันมากกับแดนเซอร์คู่ใจของตัวเองอะนะคะ ซึ่ง Lisa เองก็ไม่รู้เลยว่าตอนนั้นเนี่ย Destiny นี่ถ้าเกิดดวงเป็นกราฟชีวิตนะ คือกำลังดิ่งเลยนะคะ เพราะเธอบอกว่าตอนนั้นเนี่ยค่ายเพลงกำลังจะเขาเรียกว่าเทเธอทิ้งแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเหลือเวลาให้แค่ 4 เดือนนะ แล้วทุกอย่างก็จะหยุดทำงานเพลงด้วยกันแล้วนะคะ ก็คือเขาคงกำหนดเรื่องของการตลาดกันไว้หรือเปล่าว่าต้องขายได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ แล้วการแข่งขันมันก็สูงนะทุกคน ซึ่งต้องบอกว่า destinyroger เนี่ยเขาออกจะเป็นสายแบบขวัญใจวัยรุ่นเนาะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นกระแสก็ยังไม่แรงมากนะคะ เธอบอกว่าเธอจะต้องหิ้วกระเป๋ากลับบ้านแล้วจริงๆละค่ะ เงินหมดค่ะบอแบนะคะ ก็ได้แต่อธิษฐานว่าโอ๊ยใครก็ได้มาเปลี่ยนชีวิตเธอหน่อยนะ อาจจะขอไปถึงเทวดานะถึงบนฟ้าหรือเปล่า แต่กลายเป็นคนที่มาช่วยคือนางฟ้าแทนซะงั้นนะคะ ก็คือน้องลิสนั่นเองค่ะ เพราะว่าอีกประมาณ 2 อาทิตย์ Lisa ปล่อยวิดีโอ tomboy ออกมาเฉยเลยนะคะ เธอเองก็คงงงก็คงอึ้งเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ซึ่งต้องบอกว่านอกจากคลิปเต้นของน้องนะ เดี๋ยวแอดไปอัปเดตนิดนึงเนาะว่าสำหรับเพลงนี้ยอดวิวเท่าไหร่แล้วใน YouTube ของน้องนะคะ
One of the members, her name is Lisa. She did a video
บอกก่อนนะ คะว่าของต้นฉบับเลยของเจ้าของ
dancing to Tomboy. So once Lisa did that,
เนี่ย destinyroger เนี่ยร้องไว้ 2 ปีนะคะ ยอดวิวคือ 55 ล้านวิว ซึ่งต้องบอกว่าวิวเนี่ยก้าวกระโดดเลยหลังจากที่ Lisa เอามาร้องอีกด้วยนะ ก็คือก่อนหน้านี้โอเคมีวิวอยู่ระดับหนึ่ง แต่พอน้องเอามาไม่ใช่น้องเอามาร้องขออภัยค่ะทุกคน น้องเอามาเต้น cover ค่ะ วิวก็กระโดดขึ้นมาแบบว่าสูงลิ่วเลยนะ ซึ่งตอนนี้นะคะ Lily Film ตัว The Movie ของน้องนะคะ ที่ใช้เพลง Tomboy มาเต้นเนี่ยนะคะ 10 เดือนอยู่ที่ 80 ล้านวิวแล้วนะคะทุกคน สู้ๆฮึบๆนะคะ ก็คือ 10 เดือน 80 ล้าน เราอยากเห็นภายใน 12 เดือนก็คือภายใน 1 ปี ก็คืออีกแค่ประมาณ 2 เดือนน่ะ ถ้าเกิดขึ้นถึงได้ 100 ล้านวิวเนี่ยคือจะแบบเล็กสวยมากนะคะ ก็จัดให้น้องหน่อยละกันนะคะทุกคน หลายคนบอกแอดนี่ก็ปั่นติ้วแล้วนะคะ ก็คือเรียกว่าดูทุกคลิปไล่เรียงกันไปนะคะ ก็บอกก่อนว่าโดยเฉพาะตัว Lily Film Official เองนะคะ น้องอยู่ที่ 9.49 ล้านแล้วค่ะทุกคน กำลังจะขึ้น 9,500,000 คนแล้วนะคะ อีกอึดใจเดียวเท่านั้นค่ะ อ่ะ ไม่เป็นไร อยากดูคลิปไหนดูนะคะ ดูเพลินๆ ดูได้ทุกคลิปจริงๆ น้องเต้นแล้วแบบว่า โอ้โห เราก็เพลินตานะคะ แล้วก็สำหรับปีที่แล้วนะคะ แหม destinyroger นี่เขาได้เมาส์กับ Lisa ทางวิดีโอคอลนะคะ หลังจากนั้นก็คุยโม้ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ หลายเที่ยวหลายหนสัมภาษณ์เยอะมากนะคะ destinyroger เนี่ยเธอก็บอกว่าเธอได้คุยค่ะ และ Lisa ก็บอกโอ้ฉันชอบเพลงของคุณมากเลยนะ ส่วนDestiny ก็บอกไปว่า แต่ว่าคุณน่ะช่วยชีวิตฉันนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทาง destinyroger ยังบอกอีกนะว่าเพลง Tomboy เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยเวียดนามแล้วก็ทั่วเอเชียฮิตมากๆเลยนะพอคุณเอาไปเต้นอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วเธอก็บอกว่าแหมหลังจากนั้นสาวลิสของเราก็เขินอายม้วนต้วนเลยนะคะ เธอก็เลยนิยามว่า Lisa เนี่ยเป็นผู้หญิงที่ไม่รู้จักพลังของตัวเองจริงๆนะ คืออารมณ์ว่าน้องเป็น superwoman อะแต่ว่าพอใช้พลังออกไปแล้วแบบอาจจะไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้นะคะ ระเบิดตูมแล้วแบบ มันมีอิทธิพลไปทั่วโลกจริงๆ ก็ตามสไตล์นะน้องเราคือเป็นคนขี้เขินขี้เกรงใจนะ แล้วก็เป็นคนแบบง่ายๆสบายๆนะ แต่ว่าก็มีมารยาทแบบความเป็นไทยน่ารักนะคะ ใครชมก็ไม่ยอมรับแหละว่าเป็นพลังของตัวเองก็เขินมวนต้วนกันไปนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าสิ่งที่ Lisa ทำเนี่ยพลิกชะตาชีวิต destinyroger จริงๆนะ ตอนนี้เธอก็มีเพลงใหม่ออกมาแถมยังเป็น collab ต่อใครต่อใครคือดังไปเลยอะนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเพลงของ Tomboy ที่ว่าเนี่ยนะคะทำให้มีการ stream ก็คือทุกคนหันมา stream เพลงเนี่ยนะใน Spotify นะเพิ่มขึ้นมา 1,939% บ้าไปแล้วทุกคนขึ้นมาเกือบ 2,000% นี่บ้าไปแล้วนะ คือ Destiny นี่เท่ากับดังภายในข้ามคืนเลยนะคะ โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้น ต้องเป็นคนที่ดวงดีขนาดไหนนะ Lisa ถึงไปเอาเพลงมาเต้น cover แบบนี้นะ ดวงคงผูกกันอยู่ระดับหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่าเจ๋งจริงๆเลยค่ะ ชีวิตที่พลิกโดย lalisa เนี่ยนะคะ อ่ะ ลองดูค่ะ ปี 2022 น้องของเราจะไปพลิกชะตาชีวิตใครอีกนะคะแหมตอนแรกว่าจะเล่าสั้นๆ เล่าไปเล่ามาเพลินซะงั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันค่ะ ว่าปีนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี ที่ lalisa เอาเพลงมาเต้นไหมเอาเพลงมาร้องหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะพูดถึงแค่พูดถึงนะ ก็ดังได้รวยได้เลยทีเดียวนะคะ เขาเรียกว่าเป็นอะไรอะปากศักดิ์สิทธิ์อะแบบว่าเหมือนมีคาถาพอไล่ชื่อใครออกมาก็คนนั้นก็เตรียมลัคกี้ได้เลยนะคะ ยิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่ซะอีกนะจ๊ะอ่ะวันนี้ไปก่อนค่ะ ก็ขอให้ปี 2022 เป็นปีที่โชคดีสำหรับแฟนเพจนะคะ Apinews เหมือนกัน แอดก็จะไล่มนให้เหมือนกันนะคะ รวยรวยกันทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ